อุดรธานีพระมาจากจังหวัดอื่นครับมารวมตัวกันก๊งเหล้าก็พอถูกจับ
อ้าว
อ้างว่าเห็นบรรดาคุณโยมเนี่ยก๊งเหล้าก็ขออาตมานิดนึง
ฮะ
ขอฉันเป็นยา หวานเป็นลมขมเป็นยา
อา
อันนี้ขอฉันขอก๊งเหล้าด้วยเหล้าขาว
ครับ โอ้โฮ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ
บ่เป็นนี่ละโลกาวัชชะ
โอ้โฮ
อย่าเพิ่งขัดขืนสิครับ
ครับ
ขอขอข้อมูลก่อนคุยกันดีๆ
อา ครับ
ตำรวจที่นี่ดูภาพของคุณตำรวจ
โอ้โฮ
ตำรวจก็มาคุมตัว
ครับ
เพราะว่าเอาจริงๆพระเนี่ยคือต้องสำรวม
ครับ
นะครับคุณเป็นนักบวชเนี่ยถ้าคุณจะก๊งเหล้าคุณต้องดูให้ดีนะว่าคุณกำลังทำผิดพระธรรมวินัยหรือไม่
อา คือไม่ใช่แค่ดูให้ดีนะครับ
ใช่ไหมครับ
คุณห้ามก๊งเหล้าด้วยนะ <laughs>
เออ ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยรู้อยู่แล้ว
โอ้
ถือศีลเนี่ยสามสี่ร้อยข้ออ่ะ
ครับ
มันมีข้อไหนที่อนุญาตให้กินเหล้าเมาแบบนี้ไหมไม่น่าจะมี
ไม่มี ไม่มีเลย
บางคนก็เลี่ยงไปดื่มเครื่องดื่มอะไรก็แทนอ่ะนะ
อาบางคนก็อาจจะไปใช้เครื่องดื่มชูกำลังผสมกับนั่นกับนี่ อันนี้ อันนี้ที่รู้กันนะครับ
แล้วกับแก้ม
โอ๊ย มาด้วยเหรอ
โอ้ยมันต้องให้ครบ
นี่แปลว่านอกจากเป็นนักดื่มแล้ว เปลี่ยนตัวเองเป็น Cooking
เป็นเชฟ
Master เป็นเชฟด้วย
เป็นเชฟด้วยครับอืมเป็นเชฟผ้าเหลือง
ซอยจุ๊กันในเต็นท์เลยครับ
นะครับ เออ นี่ก็คือเอาเป็นว่าคุณโยมไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรมาก
ครับ
เดี๋ยวอาตมาเนี่ยจะแสดงฝีมือ
อืม
เสน่ห์ปลายจวัก
โอ้โฮ
ทำให้ดูเลยนะครับว่าซอยจุของอาตมาเนี่ยมันก็แซ่บไม่แพ้ใครเหมือนกันแต่สุดท้ายห้ารูปนะครับรวมกลุ่มกันถูกจับเนี่ยไม่มีใครยอมรับนะฮะว่าเหล้าขาวเป็นของใครกันแน่นะครับแต่เห็นว่าเป็นพระที่มาจากต่างจังหวัดมีพิษณุโลกสองรูปกาฬสินธุ์หนึ่งรูปชัยภูมิหนึ่งรูปสกลนครหนึ่งรูปมาร่วมงานฝังลูกนิมิตที่วัดในจังหวัดอุดรก็เลยมาขอจำวัดแห่งนี้นะครับส่วนพระคนที่ถูกจับเมื่อกี้ที่เหมือนกับขัดขืนน่ะ
อ๋อ ครับ
ชื่อพระผจญ
อืม
เนี่ยครับมาจากวัดสกลนครเมาไง
ครับ
นะครับก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ให้ความร่วมมือท้าคุณตำรวจต่อยด้วยนะ
ครับ
เออเอาสิสุดท้ายถูกใจใส่กุญแจมือแล้วก็พาไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์อ้างว่าบวชมาสามสิบสามพรรษา
ครับ
ไม่เคยดื่มเลยนะ
อืม
อันเนี้ยพอดื่มครั้งแรกก็โดนซะแล้วเออว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเชื่อว่าน่าจะมีคนกลั่นแกล้ง
ครับ
จะอะไรนักหนาอาตมาดื่มเป็นยา
อืม
<laughs> ว่าอย่างนี้ครับทีนี้เอาละคุณตำรวจก็เลยพาทั้งห้ารูปเนี่ยไปให้เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอุดรสึกนะครับแจ้งข้อหาเมาและประพฤติตนวุ่นวายด้วยนะครับแล้วก็ให้พระอีกสี่รูปที่ไม่ได้ถูกจับ
ครับ
แต่ถูกจับสึกนะไม่ได้ถูกจับไปโรงพักเนี่ยให้ออกจากพื้นที่ไป
อ๋อ
เออทีเนี้ยคนในวัดอ่ะเล่าให้ฟังบอกว่าพระกลุ่มนี้จะมากางเต็นท์นะมากางเต็นท์ขอประจำขอจำวัดนะครับหลังๆนี่มาถี่ฮะ
ครับ โอ้ เหมือนมาแคมปิ้งกันเองเลยนะฮะ
เออมาเรื่อยๆ
เออ
ไม่ต้องรอเทศกาลมาเรื่อยๆนะครับแล้วมาครั้งหนึ่งหลายวันสุดท้ายก็ถูกจับแล้วอีกอย่างหนึ่งภาพ
ครับ
ชาวบ้านบอกเสื่อมศรัทธาก็เลยไม่อยากให้เกิดภาพแบบนี้อยู่ในวัดก็เลยแจ้งตำรวจมาจับนะฮะ
ครับ พระผจญบอกว่าเพิ่งมาก๊งเป็นครั้งแรกที่บอกเป็นยาแต่ทีมข่าวสงสัยเพราะว่ามีการเปลี่ยนถ่ายเหล้าขาวหรือสุราลงไปในขวดน้ำดื่มฮะ
เออ
คือหาขวดเหล้าขาวไม่เจอ แต่พอเปิดขวดน้ำดื่มปั๊บ
ก็
อื้อหือ
กลิ่นกลิ่นกลิ่นมันมา
นี่ครั้งแรกก็รู้จักรู้จักการ
หลบหลีก
หลบหลีกแล้วนะฮะ ตอนแรกผมถามทีมข่าว เอ๊ะ ท่านชื่ออะไรนะ พระผจญ ผมนึกว่ามารผจญ
ไม่ใช่ <laughs> เป็นพระแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว
อ๋อ
เป็นอดีตพระไปเป็นที่เรียบร้อย
อาศึกมาแล้วนะฮะ
ครับ
อ่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ